สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องสายโซโทราทาโรวิ่งนะคะ เอาพลังงานบวกมาให้ทุกคนอีกเช่นเคย Energy แบบนี้ ไม่ค่อยได้เห็น เพราะไข่ไม่ค่อยได้ว่างทำแต่อย่างตอนนี้คือไข่จะพยายามหาเวลาที่จะแบบอัดคลิปถี่ๆรัวๆให้ได้เลยนะคะ ก็อันนี้เป็น energy ที่เป็นโบนัส reading ที่เป็นพลังงาน สิบสอง ราศี ซึ่งอันนี้เป็น energy ของชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์ตุลนะคะ มาดูกันว่าไพ่อะพลังงานสั้นๆตรงนี้จะไพ่มันจะออกมาดีไหมมันจะเป็นยังไงอะไรแบบนี้นะคะ ก่อนอื่นฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดคอมเมนต์กระดิ่งนะคะ กดอะไรก็ได้ให้รู้กันตรงนี้ยินดีต้อนรับไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่ ไม่ว่าจะเป็นชาวตุลหรือชาวส่องตุลนะคะ แล้วก็ใครต้องการจะดูดวงส่วนตัวทักมาที่ไลน์ของไข่ K H A I D O Z รวมถึงสั่ง wallpaper เสริมดวงด้วยนะ ก็ ถ้าใครต้องการจะสั่ง wallpaper ก็ทำให้ไลน์ของไข่นะคะ ตามนี้ K H I D O Z ก็คือ การดูดวงมันก็จะมีไม่ว่าจะเป็นโปรด่วน หนึ่งเก้าเก้า ถามไพ่สั้นๆ สาม ข้อ ได้คิวด่วนๆ หรือจะเป็นโปรหลักที่ได้ไพ่แบบครบเซตก็คือได้ไพ่รัก ได้ไพ่พื้น สิบห้า ใบ แล้วก็ได้ไพ่เจาะคำถามด้วยเริ่มต้นที่ โปรโปรหลักเล็กสุดคือ สามเก้าเก้า คุ้มมาก แล้วมันก็จะมีแบบโปรที่แบบหลายๆหลายๆราคาเพิ่มขึ้นไปตามลำดับที่เพิ่มยิ่งถามมากก็ยิ่งเพิ่มไปเรื่อยไปจนถึงโปรไม่อั้น แล้วก็จะมีโปร โปรส่องความรู้สึก ห้าเก้าเก้า ใช้ไพ่พิเศษส่องความรู้สึกด้วยไพ่ที่มันแบบลึกลงไป นะคะเป็นไพ่หายาก แล้วใครจะมีแอบส่องอะไรแบบนี้ให้เออในโปรนั้น แล้วก็ wallpaper ก็จะเป็น wallpaper ที่ต้องบอกเลยว่าราคานี้หายากมากๆ เพราะว่าการแต่งไพ่ไม่อั้นของไข่ การให้ข้อความพลังงานบวกของแต่งบวกๆไม่อั้น การใช้ไพ่สวยๆที่หายากมากๆในการแต่งวอลแบบนี้ แล้วก็ใช้ไพ่ถึงห้าใบกับราคาแค่สองเก้าเก้า ปกติงานแบบนี้ บอกตรงเลยพวกคุณจะหาจะพวกคุณจะหาวอลแบบที่ไข่ทำแบบเนี้ย คือมันจะราคาหลายร้อยเป็นพันเลยล่ะค่ะ เออ แต่ว่าของไข่ไข่คิดให้แค่สองเก้าเก้าเท่านั้น คือต้องบอกตรงเลยนะว่ามันเป็นราคาที่ต่ำมากๆ เพราะฉะนั้น ต้องการจะให้หลายๆท่านได้รับพลังงานดีๆนะคะ ได้รับไพ่ดีๆ ใครที่สนใจก็คือไม่ว่าจะเป็นการดูดวงหรือสั่งวอลเปอร์ทำมาที่ไลน์ของไข่ K H I D O Z นะคะ ทีนี้มาดูพลังงานกันนะว่า พลังงานตุลในคลิปนี้จะเป็นยังไง เป็นการเปิดไพ่สั้นๆ อย่างที่บอกมันเป็นโบนัส เพราะฉะนั้นมันจะเป็นอะไรที่แบบไม่เว่นเวอร์มาก Energy พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์ตุลนะคะ พลังงานเป็นอย่างไร ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ตุลพลังงานเป็นอย่างไร พลังงานความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาดาวจันทร์ดาวศุกร์ตุลพลังงานเป็นอย่างไร ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาจันทร์ดาวศุกร์ตุลนะคะ พลังงานเป็นอย่างไรขอดูหน่อย พลังงานขอดูไพ่หน่อยค่ะ พลังงานความรักความสัมพันธ์ชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์ตุลนะคะ ความสัมพันธ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์ตุลพลังงานเป็นอย่างไร ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์ตุลพลังงานเป็นอย่างไร ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์ตุลพลังงานเป็นอย่างไรคะ ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์ตุล ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีลัคนาจันทร์ศุกร์ตุลพลังงานเป็นอย่างไรขอดูหน่อย ว้าว พลังงานไพ่มี energy มี Make the effort เอ่อแล้วก็ไพ่มีพลังงานในกองไพ่นี่มีไพ่ free yourself ด้วย คือ พลังงานตรงนี้นะคะ ก็ตุลบางท่านในชีวิตรักก็ยังถือว่าเป็นอะไรที่ต้องใช้ ใช้ความพยายาม อืมแล้วก็สิ่งที่มันใครใครจะบอกงี้ว่าตุลบางท่านนะคะ คือไม่ว่าคุณจะมีสัมพันธ์กับใครหรือพลังงานรักจะเป็นไงก็ตามนะขอให้คุณ เชื่อมั่นในตัวเอง ถามใจตัวเอง รู้ใจตัวเอง แคร์ความรู้สึกตัวเองด้วยแล้วก็รักตัวเอง แบบที่คือแบบไม่คล้ายๆกับว่า รักตัวเองมากพอ มากกว่าที่คุณจะเหมือนเอาทุกอย่างหรือเอาความรู้สึกหรือเอาใจอะไรแบบแบบไปไปรักคนคนอื่นที่บางทีแคร์เขาหรือรักเขาหรือความรู้สึกที่มีให้แล้วบางทีบางคนอาจจะต้องแบบว่า ต้องแคร์ความรู้สึกตัวเองด้วยเช่นเดียวกัน อืม ทีนี้ energy ตรงนี้น่ะ รักบางท่านยังต้องใช้ในเรื่องของความพยายามหรือหมายถึงว่าจะต้องเหมือนแบบพยายามให้ทุกวันมันผ่านไปได้หรือมันไปรอดกันได้หรือมันไปแบบที่มันโอเคได้อะไรแบบนี้นะคะทีนี้ energy ตรงนี้ไพ่มี The Sun ถามว่าไพ่นี้สวยไหมสวยแหละเออสวยสุดแหละ เออไพ่นี้เป็นไพ่ที่ดีที่สุด energy ตรงนี้มันมีหมายให้กับว่าตุลบางท่านบางคู่รักมันมีความสุขแทรกอยู่ตรงนี้มันมีความฝันร่วมกันอยู่ตรงนี้ แต่ energy ตรงนี้เป็นบางท่านที่เป็นพวกตุลบางท่านที่ดีลกับชาวต่างชาติและบางท่านเป็นตุลที่ดีลกับคนอายุน้อยกว่า และที่สำคัญคือพลังงานตรงนี้เป็นตุลบางท่านที่คุณต้องการความสุขความสำเร็จ มากๆหรือเป็นตุลบางท่านที่คุณต้องการความสำเร็จกับรักนี้หรือกับใครบางคนมากๆถ้าคุณมีใครบางคนอยู่นะแต่ในขณะเดียวกันไพ่มันจะมี energy นี้ด้วยไพ่มีเจ็ดถ้วยแล้วก็ไพ่มีสิบไม้เท้าใครมีความรู้สึกว่าตุลบางท่านพลังงานรักก็ถือว่ายังเป็นอะไรที่แบบ อย่างที่บอกคือรักบางท่านยังต้องเหมือนแบบ ไฟกันไป พยายามกันไป ผ่านแต่ละวันให้มันรอดไปให้ได้ อืมเป็นรักที่จะต้องเหมือนแบบว่า บางคนเนี่ย คุณบางคนอาจจะยังรู้สึกไหมให้กับว่า หาคำตอบกับบางอย่างอยู่ว่าคนคนนี้ใช่ของเราที่สุดไหม คนคนนี้มีเราคนเดียวหรือไม่ คนคนนี้กับเราจะไปรอดกันไหม คนคนนี้กับเราเป็นเหมือนคล้ายๆกับ คนที่ตามหากันจนเจอแล้วเป็นคนสุดท้ายหรือเปล่า หรืออีกในหนึ่งคือเป็นพลังงานของ energy ของตุลบางท่านที่แบบว่า หลายๆท่านตรงนี้บางคนน่ะ ถ้าเป็นคนโสดคือคุณยัง ยังเหมือนคล้ายๆกับ ต้องผ่านช่วงเวลาบางอย่างไป แบบที่โอเคเหมือนคล้ายๆกับพยายามที่จะต้อง ผ่านในทุกๆวันหรือใช้ชีวิตในแต่ละวันไปแล้วก็ยังรอคอยและมองหากับใครบางคนที่ตอบโจทย์ที่ที่พวกคุณปรารถนาที่สุด ใครบางคนที่แบบว่า มันตรงกับความต้องการหรือเป็นหมายความกับว่าโหแบบ อันนี้คือแบบใช่เลยอะไรแบบเนี้ยเออมันมี energy ของบางคนที่ยัง struggling กับเรื่องตรงนี้หรือยังเหมือนคล้ายๆกับว่ารักบางท่านของตุลบางท่านตรงนี้ยังเหมือนแบบยังมี energy ที่บางครั้งมันก็มีพลังงานที่มันทุลักทุเลอยู่บ้างตรงนี้นะคะเออด้วยอิทธิพลไพ่แบบนี้ ตรงนี้เป็น energy ที่บอกเลยว่ามีตุลบางท่านที่ดีลกับต่างชาติแน่นอนเพราะไพ่มี The Sun อืม ขอดูพลังงานหน่อยนะคะว่า ข้อความ ข้อความรักจากคนเหล่านั้นของชาวตุลนะคะคนรักของชาวตุล คนที่อยู่ในใจของชาวตุลคนเหล่านั้นของชาวตุลมีข้อความอะไรถึงพวกคุณคะ มีข้อความอะไรถึงพวกคุณคนเหล่านั้นของชาวตุลมีข้อความอะไรถึงพวกคุณนะคะขอดูหน่อย อู้ ไพ่มีพลังงาน I want to see you มีใครบางคนนี้ที่อยากจะเจอชาวตุล นะคะคืออาจจะเป็นบางท่านที่เป็นตุลที่บางทีแบบว่ารอการเจอกันแล้วมีใครที่อยากเจอหรือเป็น energy ของชาวตุลบางท่านที่เป็นตุลบางคนที่คุณยังแบบว่า dreaming thinking fantasize fantasy imagine เป็นตุลบางท่านที่แบบรอการพบเจอกับใคร รอให้ฝันเหล่านั้นเป็นจริงบางคนเนี่ยอาจจะเป็นชาวตุลที่ฝันที่อยากจะมีรักแบบอย่างเช่นว่าหนึ่งเป็นบางคนที่ความชอบแต่ละคนไม่ต่างอ่ะโทษความชอบแต่ละคนต่างกัน คนบางคนอาจจะมีสเปคที่แบบฉันอยากได้ความรักที่เป็นแบบคนต่างชาติค่ะบางคนอาจจะแบบไม่เอาเลยต่างชาติเอาเป็นคนไทยอย่างเดียวคือมันจะมีหมายให้กับว่า ความชอบหรือจินตนาการบางอย่างที่แต่ละคนมีเหมือนคล้ายๆกับอยู่ใน mindset หรืออยู่ในฝันหรืออยู่อยู่ในอยู่ในหัวอยู่ในความความปรารถนา อยู่ในเหมือนคล้ายๆกับอ่า สิ่งที่แต่ละคนจะขอพรไม่ว่าจะเป็นขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอพรพระขอพรจาก universe เทวดานางฟ้าอะไรก็ตามมันจะมีหลายๆท่านที่มีหลายๆอย่างที่ความต้องการปรารถนาที่แตกต่างกันแต่มันจะมีพลังงานตรงนี้ที่ตุลบางท่านตรงนี้มันมีความปรารถนาหรือกิเลสตัณหาความฝันความ Imagine อยู่ตรงนี้ที่ไม่ว่าจะเป็นคนโสดที่ปรารถนาและรอคอยควานหาอยากจะเจอใครที่เป็นคนที่ใช่อะไรก็ตาม แล้วก็จะมีคู่รักบางท่านที่เป็น energy ที่แบบว่า คู่พวกคุณน่ะอยากมีโอกาสที่จะได้เจอกันสำหรับคู่รักบางท่านที่รอการเจอกัน มีใครบางคนที่อยากจะเจอพวกคุณอะไรแบบเนี้ยเออนะคะ มันมีพลังงานอยู่ตรงนี้ เอาโอเคอันนี้เป็น energy ของ ตุลนะ ใครที่ต้องการจะดูดวงส่วนตัวหรือสั่งวอลเปเปอร์สวยๆที่ไข่บอกในต้นคลิปนะคะ ทักมาที่ไลน์ของไข่ เค เอช แอล Z ตามนี้นะคะ วันนี้ไปก่อนนี่เป็นคลิปสั้นๆนะ เป็นโบนัสเดี๋ยวจะทำคลิปอื่นให้อีกนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ